เฮลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าหำสายปั่นครับผม เอามาพี่น้องมา มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเกมซ็อกเกอร์เส้าหลินเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าบักนักเตะเส้าหลินยี่ของเรานะฮะ โอเคครับผม เฮามาอยู่กันในค่ายของ goodbet711 เหมือนเดิมครับผม เอา เดี๋ยวจังได๋ไปเบิ่งในเกมครับผม พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับผมเนาะ เอา โอเคครับผม ทุน 3,200 ทุนที่มาตรฐานของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบ็ด 500 แพงโพดพี่น้องเอ้ย เกียบเป็นลวงเบ็ดเนาะ เอาพี่น้องลงดอกแรก เอาละครับผม ดอกนี้ 1,040 บาท เอ้ย มาครับผม ดอกแรกก็ลงแบบโหดๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าได้กังวลครับผม ไปจวดๆเรื่อยๆครับผม โอ้ อาจสิกระตุกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เกมนี้เอามาดอกนี้ บักหัวโล้น 400 ครับผม ไปครับ โอ้ย ยังว่าสแกตเตอร์ โอ้ย สแกตเตอร์ลงสองตัวก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย โอ้ ลงสามไม้บ่ติดสแกตเตอร์ อีหยังวะ <laughs> โอ้ย ไปอีกแล้ว สแกตเตอร์ขาดอีกตัวเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ลงให้จักเทื่อ เอา ตอนนี้เฮากำไรปั่นเนาะพี่น้อง โอ้ ฟีเจอร์แปลงร่าง แปลงร่างฟรีจ้อยพี่น้อง โอ้ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย เหลืออดเหลือใจครับผม อีหยังวะ <laughs> จักแม่นหยังอีหยังครับผม บักเส้าหลินซ็อกเกอร์ เอามาเบิ่งครับผม ว่าสิยิงเข้าจักประตูมื้อนี้ สำหรับเส้าหลินซ็อกเกอร์เนาะ ตอนนี้ทุนเราได้หายไปแถบหนึ่งแล้วผม <laughs> หายไปประมาณ 400-500 ครับผม โอ้ย ค้างแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กราบขอโทษขออภัยหลายเนาะ อาจจะอยู่ในที่อับสัญญาณก็เป็นได้เนาะ <laughs> สำหรับมื้อนี้เฮาก็พ้อกันในรอบ 3 ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมีรอบดึกอีกครับพี่น้องเนาะ <laughs> เอา จัดกันไปดึกๆมื้อนี้ ดึกๆนี่มันมักหมานครับผม รอบ 3 ทุ่มนี่สิรอดแล้วบ่รอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มันยังไม่มาครับผม ขอดอกเดียว ดอกเดียว ดอกเดียวได้บ่ครับผม โอ้ สแกต โอ้ ดอกนี้พี่น้องเอ้ย บักหัวโล้นมารางวัลก้อนโตมา โอ้ย เอาละครับผม เอ้ย มาแบบนี้ เอ้ย รางวัลเมกะพี่น้องเอ้ย 4,014 บาท โอ้ย 4,420 บาทครับผม เอ้ย มาแบบนี้ก็พอแล้วครับผม เต็มเคียงครับผม เอาละครับผม มาแบบนี้ก็สไตล์ป๋าหำตีหัวเข้าบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ก็ 5,767 บาทครับผม จากทุน 3,200 เนาะ มื้อนี้ก็กำไรประมาณ 2,000 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับผม ในรอบ 3 ทุ่มก็เอากำไรส่ำนี้ไปก่อนเนาะ จังได๋ไว้พ้อกันรอบดึกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับรอบนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แยกย้ายครับ บาย